เจ้านกน้อย เจ้านกน้อย สวัสดียามเช้าๆ ค่ะทุกคน ตอนนี้เวลา 1 โมง 50 ค่ะนะคะ นี่แดดไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่ บรรยากาศทะเลยามเช้า บรรยากาศเงียบสงบจ้ะ เราก็จะมายืนรอรถไฟไปทำงาน ทุกคนต่างตื่นมาทำงานกันนะคะ บางคนก็ปั่นจักรยานไปทำงาน ที่นี่ก็สถานีรถไฟค่ะทุกคน ตอนนี้รถไฟยังไม่มานะคะ มีปลาไหม ไปดูปลาดิ น้ำใสสะอาดมากค่ะ บรรยากาศในน้ำ
หัว หัว
ไปแล้ว ไปกินข้าวกันพี่น้อง ไหนนิชา
ไอ้นิชานั่งกับผู้บ่าวนู่น
นิชาอยู่กับผู้บ่าวค่ะ
นิชาของเรานั่งอยู่กับผู้บ่าว ขอเสียงหน่อยพี่ป้า จะไม่เป็นกอขอขอเขาให้ยัง เปิดหมวก เปิดหมวก
มีนัดกับไผแล้วบ่ อ้ายนี้สิขอเลี้ยงข้าวสักวันได้ไหม ลาบก้อยซอยแซ่ แวะเติมฮักเติมใจ คนคืออ้ายหุ่นบ่เท่ปานใด สิมีสิทธิ์ใดไปกินข้าวแลงนำบ่ พอมีสิทธิ์ใดไปนั่งในใจบ่นอ
จบ จะตลอดไหม เอ้า แกว่า
Pico.
สุดแถวพอดีครับผม
โอ้โห ก็มีนกจะหก โอ้ ดูดิบ่าวใส่นะน้องสาวเลย
ไปเอาผักครับผม
นี่ถ่ายโทรศัพท์เลย พี่ถ่ายหรือยังพี่เขาอ่ะ
ตาย38รอบแล้ว เฮ้ยเราถ่ายแล้ว เราถ่ายมันแล้ว แล้วก็มาถ่ายประเทศไทยนะคะนี่คือคนไทยทำงานนะคะทุกคนเขาจะห่อหุ้มตัวแบบนี้นะคะ เห็นแต่ลูกกระตาค่ะ ส่วนโปแลนด์เขาก็จะทำแบบนู้นนะคะเด้อถอดเสื้อผ้าพี่น้อง <laughs> เอาผักเสร็จแล้วพี่น้องแล้วก็ไปทำต่อเนาะเนาะ
Specjal.
พี่โวอะไรพี่ผมนกนั่นไงพี่โว
Specjal. Specjal.
ผักเราก็วางตรงนี้
U nas specjal.
ตอนยังไม่ปลูกเขาก็จะยกอันนี้ขึ้น พอปลูกเราเขาจะเอาลงนะคะเนาะ บรรยากาศ รอบๆสวนฟาร์ม
ยังไม่เคยไปโรงเรียนนี่ จะลามไปถึงไอ้โปแลนด์แล้วโพลิสแล้ว
มีหน่อไม้ด้วย
A w Polsce dobre pierogi ruskie.
คนขับกับขี้โม้ขี้โม้บักอันนี้
Pierogi.
เป็นโร
Pierogi. Na internet. Polish pierogi ruskie.
มันสิได้เฮ็ดงานบ่ละมือนี่มันเว้ากันอยู่สั่นสู
Polski.
โอ้ยสูลงมาคุยกันซะสู
Polski przysmak. Przysmak. Nom, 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 nom.
กู สิ5 โมงแล้วพี่น้องยังไม่ได้เฮ็ดงานเลยพี่เอ็มโมโหแล้ว
โอ้โหต้องกลับบ้านมาดิแม่
5 โมงแล้วสองแถวอยู่แล้วพี่น้อง
มันจะกลับบ้านเร็วๆ
อำลากันซะสู
ไม่ใช่หรอ
สิกลับบ้านกับอำลากันให้พอ
มันเอาผักก็ไม่ใช่ ทำอะไรกัน
Dobry rosół z kury. Ko, ko, ko.
ก็อย่าง
Lunch. Rosół z kury.
เออ ยังของมึงกับ
Okej.
นั่นอะไร ของเรานี่แหละ
เจอไข่
แม่มันนั่นไง
อุ้ยไข่พี่น้องไข่บักใหญ่เลย
ค่อยเอาไปกินได้บ่
อุ้ยพี่ปาทำลายทรัพยากรถึงว่าแม่มันต้องเป็นตัวนั่นแน่ๆเลย
วางให้แม่มัน
พี่ปามาดูเลยหวยเร็ว เอาเห็นตัวไหนเนี่ย20บ่
ใส่
มีสองไข่เนาะ
01ไง
นี่
นกก็หนึ่งไง
นกเป็นหนึ่ง
อืม
มันทำไมมาทำ โล่งแกอุ้ยพี่ปามันจะไม่เป็นตัวนะไปจับมัน
ลองจับเบิ่งเด้อ บ่เป็นอยู่
แม่นบอก
อืม
เอาเบิ้งหวยพี่น้อง
อืม
9
ใส่
4 1
ใส่
9 4
ใส่นิ้ง
นี่เลข9
คือตาดีเลยวะ
นี่
เก้า 4
4 พี่ปานะ อุดกล่องมาโฟกัส
ทำไมอ่ะ
เบิ้งหวยพี่น้องเบิ้งหวย เอาจับสองแล้วบัดนี้แคว
สอง
นี่สองฟอง
ทำไมมันมาไข่ไว้อย่างเงี้ย
มาเบิ้งหอยมาเบิ้งหวยสมาเบิ้งหวย ตาได้ดี ตาดีได้ตาร้ายเสีย พี่น้องอุ้ยรอบแรกที่หนิงถ่ายมันยังไม่ใหญ่ขนาดนี้เลยอันนี้ใหญ่ขึ้นมากเลยค่ะ ใหญ่ขึ้นมากเลย ทำไมเขาไม่เห็นเอาไปปลูกไปอะไร เขาไว้แบบนี้พี่น้องหรือว่าเขาจะรอให้มันใหญ่เลยเหรอเนาะหนิงก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ว่าเขาจะเอาไว้ทำอะไรเขาไม่เห็นเอาไปปลูกมันใหญ่มากเลยค่ะทุกคนสงสัยเขาจะเอาไว้ในนี่จนมันใหญ่เลยหรือเปล่า งามงามพี่น้อง หอม หอมบะแบบหอมบ้านเราเลยค่ะ เดี๋ยวขอดมกลิ่นก่อน กลิ่นหอมมาเลยค่ะ กลิ่นคือหอม ต้นอย่างงาม เป็นตาเอาไปดองนะคะเนาะ ทำผักสม งามงาม อันนั้นฝั่งต้นน้อย อันนี้ต้นใหญ่แล้ว